สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนเมเปิ้ลนะครับ วันนี้เดือนกุมภาพันธ์แล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูด้านในครับว่ามีอะไรให้ดูกันบ้างครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในมุมสูงของ สวนเมเปิ้ลนะครับ ดูนะครับ ความสวยงามก็ยังมีอยู่นะครับ วันนี้ก็ยังเปิดให้เข้าชมถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับ ดูความสวยงามได้ครับด้านหลังนะครับ ยังมาเที่ยวกันได้นะครับ ดอกไม้ก็เริ่ม บางแล้วครับ แต่ยังสวยอยู่นะครับ ดูกันได้นะครับ
บ่ฮู้มีไผบอกเจ้าหรือยัง ว่าน่ารักจัง ว่าน่าสนใจ จากกจวอยู่กทม มานานเท่าใด ผิวเจ้าคือขาว หน้าเจ้าคือใส ใส่ครีมยังทา โดยส่วนตัวอ้ายถูกใจตั้งนาน ก็ตั้งแต่วันเจ้าเดินผ่านสายตา หยิบกีตาร์ห่างมานั่งแนมทางคอยเจ้าผ่านมา จับคอร์ดเฉยๆฮ้องเอ่ยภาษาที่มาจากใจ เจ้างามหลายหลาย เจ้าสวยโดนใจ เจ้าชายทุก ญา ชีวิตห่างๆ ได้แรงพลัง ถึงมองไกลไกล ไผน้อโชคดี ได้ขึ้นบัญชี เป็นเจ้าของใจ คนพอส่ำอ้าย เข้าข่ายคนใช้ เจ้าแน่บ่น้อ
นี่ก็อีกหนึ่งมุมนะครับ เราก็มาดูกันได้นะครับ ยังมีให้ชมนะครับ ถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
In my, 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 my mind. 'Cause I got you in my, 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 my mind. And I want you to let me get you this tonight. And I will never gonna make you cry. You know I'm gonna be there by your side. 'Cause I got you in my, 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 my mind.
เที่ยวทั่วไทยไปกับรถตู้นำเที่ยว อย่าลืมรถตู้นำเที่ยวนะครับ ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง สวัสดีครับ